เปิดภาพแรกมินพีชญาหลังออกจากเรือนจำยังสวยเหมือนเดิมจากกรณีสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดได้พิจารณาสำนวนคดีจากพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษและมีความคิดเห็นคำสั่งทางคดีสั่งฟ้องบริษัท theicongroup จำกัดโดยนายวรัตน์พลกรรมการผู้มีอำนาจผู้ต้องหาที่ 1 และพวกรวม 17 รายและสั่งไม่ฟ้องนายยุรนันท์หรือบอสแซมผู้ต้องหาที่ 17 และนางสาวพีชญาหรือบอสมินผู้ต้องหาที่ 18 ตามข้อกล่าวหาตามที่ได้มีการรายงานข่าวไปแล้วนั้นโดยล่าสุดค่ะเมื่อเวลา 18:35 น.มินพีชญาถูกปล่อยตัวออกมาจากทัณฑสถานหญิงกลางโดยเจ้าตัวได้ลดกระจกออกมาพูดคุยกับสื่อโดยมินได้สวมเสื้อสีขาวใส่หมวกพร้อมกับให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ขอกลับไปฟื้นฟูร่างกายจิตใจยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจตั้งแต่เคยแถลงข่าวไปตั้งแต่แรกและวันนี้ก็เห็นชัดแล้วว่าไม่มีเจตนาโกงตอนนี้ขอกลับไปพักอยู่กับครอบครัวถ้าพร้อมและมีโอกาสจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งโดยนักข่าวถามว่าอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับไหมมินตอบว่าขอบคุณแฟนคลับที่ไม่เคยทอดทิ้งและเป็นกำลังใจให้ก่อนจะยกมือไหว้และพูดขอบคุณ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ